มาร์กี้ราศรีโพสต์ภาพหวานคู่ป๊อกครบรอบแต่งงาน เรียกว่าเป็นคู่รักที่ความหวานไม่เคยแผ่วเลยจริงๆค่ะ ถึงแม้จะแต่งงานมีลูกไปแล้วสำหรับนักแสดงสาวสวย มาร์กี้ราศรีกับนักร้องแรปเปอร์ดัง ป๊อกภัสสรกรณ์ ที่ทุกวันสำคัญ ทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกัน ล่าสุดเป็นวันครบรอบแต่งงาน ซึ่งสาวมาร์กี้ก็ไม่พลาดออกมาแสดงความรัก โดยการโพสต์รูปคู่พร้อมแคปชั่นว่า เช้าวันครบรอบแต่งงานก็จะประมาณนี้ ก็เหมือนทุกๆวันน่ะแหละ น่ารักน่ารักแบบนี้ไปทุกวันเลยนะพี่ ปอลอผ่านไปแล้วสองวันและ ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาส่งอิโมจิคอนหัวใจกันให้สนั่นไอจี